สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตรงประเด็นนะคะ เที่ยงวันนี่คือช่วงเวลาของความ Active วันนี้อยู่กับดิฉันบุษรินทร์ยิ่งเกียรติกุลค่ะ เกาะติดหน้าสภาลุ้นกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่ผลักดันโดยภาคประชาชน หลังกฎหมายสภาชนเผ่าเพิ่งผ่านสภาวาระแรกเมื่อวานนี้ หวังยกระดับคุณภาพชีวิตคนทุกกลุ่มในสังคมค่ะ120 วันนักโทษชั้น 14 กมธ.ตำรวจเชิญอธิบดีกรมราชทัณฑ์ชี้แจงความชัดเจน ในขณะที่สสก้าวไกลตั้งกระทู้ถามในสภา เปิดรายละเอียดงบประมาณรายจ่ายค่ารักษาพยาบาลคุณทักษิณมาจากไหนค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้รายการของเราเกาะติดร่างกฎหมายสำคัญที่ผลักดันโดยภาคประชาชนอย่างน้อยๆ2ฉบับค่ะหนึ่งเรื่องคือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มชาติพันธุ์เพิ่งผ่านสภาไปเมื่อวานนี้ ในขณะที่วันนี้มีอีกฉบับหนึ่งนะคะที่ต้องรอลุ้นกันก็คือร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียม ซึ่งวันนี้ในสภาเองก็จะมีการถกประเด็นนี้เป็นกฎหมายที่มาจาก3ฉบับด้วยกันนะคะบรรยากาศในวันนี้ที่สภาทีมข่าวของเราเกาะติดนะคะมีบรรยากาศของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศมาร่วมลุ้นให้กำลังใจกับการผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้ด้วยเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะมีรายงานสดเข้ามาซึ่งแน่นอนเมื่อวานนี้รายการเราก็พูดย้ำเรื่องนี้เหมือนกันสำหรับร่างพรบสมรสเท่าเทียมถูกคาดหวังอย่างมากนะคะให้เป็นอีกก้าวสำคัญของสังคมไทยทำให้ทั้งสสฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านนั้นหันมายอมรับและเห็นตรงกันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้สถาบันของครอบครัวนั้นมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นสอดคล้องกับคำพูดของนายกเศรษฐาทวีสินที่มีความหวังแบบนั้นเช่นเดียวกันท่านก็เชื่อนะคะว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมจะทำให้สถาบันครอบครัวนั้นเข้มแข็งมากขึ้นและทำให้สิทธินั้นมีความเท่าเทียมกันมากที่สุดสำหรับคนทุกกลุ่มในสังคมลองไปฟังบางช่วงบางตอนค่ะ
กฎหมายฉบับนี้ทำให้บุคคลเพศเดียวกันสามารถมั่นสมรสกันได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นะครับมีสิทธิหน้าที่และสถานะทางครอบครัวเท่าเทียมกับคู่สมรสที่เป็นชายหญิง มีสถานะเท่าเทียมกับคู่สมรสชายและหญิง สร้างความเข้มแข็งให้กับสถาบันครอบครัว ที่มีความหลากหลายทางเพศนะครับผมขอ ถือโอกาสนี้แสดงความยินดี กับทุกๆฝ่ายด้วยนะ
นั่นแหละค่ะนายกก็ยินดีกับทุกฝ่ายที่ร่วมผลักดันร่างพรบสมรสเท่าเทียมซึ่งที่ผ่านมาร่างกฎหมายฉบับนี้ผ่านการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะอย่างเช่นกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ศาลยุติธรรมพร้อมทั้งคณะกรรมการกฤษฎีกาที่ตรวจสอบร่างกฎหมายเพื่อความรอบคอบอีกครั้งหนึ่งแล้วเช่นเดียวกันก่อนที่ครม.จะมีมติเห็นชอบเสนอต่อสภาพิจารณากันในวันนี้ หลายฝ่ายก็เชื่อนะคะว่าถ้าร่างพรบสมรสเท่าเทียมผ่านการพิจารณาจากรัฐสภาเมื่อไหร่ก็จะทำให้บุคคลเพศเดียวกันมั่นสมรสมีสิทธิหน้าที่และสถานะทางครอบครัวที่เท่าเทียมกับคู่สมรสชายหญิงด้วยค่ะช่วยสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นกับสถาบันครอบครัวของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศค่ะโดยการพิจารณากฎหมายฉบับนี้นะคะก็จะเริ่มขึ้นในช่วงบ่ายวันนี้อย่างที่เกริ่นไปค่ะบรรยากาศภายหน้าสภาเนี่ยนะคะก็มีเครือข่ายความหลากหลายทางเพศที่มาร่วมให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่องส่วนการชี้แจงในสภาค่ะครั้งนี้จะมีตัวแทนเข้ามาชี้แจง กล่าวชี้แจง3คนด้วยกัน คุณรุ่งโรจน์สมบุญเก่านะคะก็ยังคงเกาะติดอยู่ที่สภาต่อเนื่องตลอดทั้งวันนี้หลังจากช่วงบ่ายไปแล้วผลการพิจารณาออกมาเป็นอย่างไรเชิญชวนคุณผู้ชมเกาะติดสถานการณ์ไปด้วยกันผ่าน Twitter นะคะหรือว่าทางเพจ The Active Thai PBS ด้วยนะคะก็เป็นประเด็นที่เรามีความพยายามอย่างยิ่งนะคะที่จะเกาะติดกันในครั้งนี้ด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะและอย่างที่บอกไปนะคะเราจะเริ่มต้นการพิจารณากฎหมายสมรสเท่าเทียมกันในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะแล้วก็มีทีมข่าวของเราที่พยายามเกาะติดบรรยากาศสดอยู่ที่นั่นนะคะก็คือคุณรุ่งโรจน์สมบุญเก่าวันนี้จะมีการชี้แจงในสภาจากตัวแทนที่จะกล่าวชี้แจง3คนด้วยกันนะคะไปติดตามกันเลยค่ะกับคุณรุ่งโรจน์สมบุญเก่านะคะเกาะติดอยู่ที่สภานะคะ คุณรุ่งโรจน์เชิญค่ะ
ครับ เข้าแล้วเหรอ เดี๋ยว
เดี๋ยวสักครู่จะกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะทีมงานกำลังเตรียมความพร้อมค่ะคุณผู้ชมแน่นอนนะคะบรรยากาศตอนนี้น่าจะเห็นภาพของกลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศไปลุ้นไปให้กำลังใจกันค่ะกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่รอลุ้นเข้าสภาในวันนี้เนี่ยนะคะจะมี3ฉบับด้วยกันแต่ละฉบับก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะอย่างฉบับของรัฐบาลของก้าวไกลของภาคประชาชนมีรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไปค่ะแต่ว่าหลักๆแล้วนะคะหลักการสำคัญของร่างกฎหมายฉบับนี้คือการสมรสที่มีความเท่าเทียมกันเปลี่ยนจากการสมรสระหว่างชายหญิงมาเป็นการสมรสระหว่างบุคคล2บุคคลทุกเพศเลยนะคะที่สามารถสมรสด้วยกันได้ค่ะอย่างฉบับแรกค่ะคุณผู้ชมร่างที่เกี่ยวกับฉบับประชาชนก็เป็นการรวบรวมรายชื่อจากผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งมา 10,000 รายชื่อนะคะส่วนฉบับของก้าวไกลเองฉบับนี้ต้องบอกว่าเป็นฉบับเดียวกันกับที่เคยเสนอในสภาชุดก่อนที่มาจากการเลือกตั้งในปี 2562 ค่ะส่วนอีกฉบับหนึ่งเป็นฉบับของรัฐบาลนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญของคุณเศรษฐาทวีสินที่ได้แถลงต่อรัฐสภาด้วยค่ะ รายละเอียดต่างๆนะคะที่อยู่ในกฎหมายทั้ง3ฉบับนี้มีความแตกต่างกันในหลายประเด็นค่ะคุณผู้ชมแม้ว่าจะมีหลักการสำคัญคือให้คนทุกเพศสามารถสมรสได้โดยไม่แบ่งแยกชายหญิงแล้วเนี่ยนะคะแต่ว่าพอไปลงในรายละเอียดมันจะมีความต่างกันอยู่หลายประเด็นเหมือนกันเดี๋ยวเราลองไล่กันดูนะคะว่ากฎหมายแต่ละฉบับมีรายละเอียดที่ต่างกันอย่างไรมาดูเลยค่ะคุณผู้ชมนี่คือ3ฉบับที่พยายามทำให้เห็นภาพง่ายขึ้นนะคะก็คือฉบับของภาคประชาชนฉบับของรัฐบาลและด้านล่างสุดคือฉบับของพรรคก้าวไกลนั่นเองค่ะมาดูประเด็นแรกกันนะคะเรื่องของการมั่นเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าทั้งกฎหมายสมรสเท่าเทียมฉบับของรัฐบาลและของพรรคก้าวไกลเองเนี่ยมีความเหมือนกันนะคะก็คือมีการกำหนดเรื่องของการมั่นเอาไว้ด้วยแต่ในขณะที่ภาคประชาชนไม่มีกำหนดเรื่องนี้เอาไว้ค่ะเพราะเห็นว่าการสมรสระหว่างบุคคลสามารถทำได้เลยไม่ต้องผ่านการมั่นก็ได้นั่นเองนะคะถัดมาเป็นเรื่องของอายุที่กำหนดแตกต่างกันจะมีเพียงแค่ กฎหมายฉบับของรัฐบาลเท่านั้นที่กำหนดอายุเอาไว้ในการสมรสเริ่มต้นที่17ปีแต่ของก้าวไกลกับภาคประชาชนเท่ากันค่ะอยู่ที่18ปีนะคะถัดมาคือเรื่องของเพศกำหนดไว้ทุกเพศเหมือนกันทั้ง3ฉบับเรื่องของสถานะคู่สมรสหลังจดทะเบียนนะคะก็กำหนดไว้เท่ากันเหมือนกันทั้ง3ฉบับเช่นเดียวกันนะคะคือกำหนดไว้แบบนี้ค่ะว่า คนที่มีการสมรสแล้วนะคะก็จะมีสถานะที่ กำหนดไว้วันที่ ยก ขออภัยค่ะคุณผู้ชม ถัดมาเลยนะคะที่บทเฉพาะกาลค่ะก็มีการกำหนดไว้แตกต่างกัน2ฉบับนะคะอย่างฉบับของ รัฐบาลกับฉบับของก้าวไกลนะคะไม่ได้มีการกำหนดบทเฉพาะกาลเอาไว้ค่ะแต่ว่าฉบับของภาคประชาชนมีการระบุบทเฉพาะกาลเพิ่มเติมเข้ามาถัดมาคือระยะเวลาในการบังคับใช้กฎหมาย รัฐบาลกับก้าวไกลมีการกำหนดระยะเวลาเอาไว้120วันเท่ากันแต่ว่าภาคประชาชนกำหนดเอาไว้60วันค่ะ ส่วนเรื่องของบทบัญญัติให้หน่วยงานเสนอแก้ไขกฎหมายอื่นๆก็มีความแตกต่างกันในรายละเอียดส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการรักษาการตามร่างพรบสมรสเท่าเทียมนะคะก็จะมีความต่างกันเช่นเดียวกันค่ะ กฎหมายของภาคประชาชนนะคะจะมีคนรักษาการคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเช่นเดียวกับกฎหมายของก้าวไกลในขณะที่กฎหมายของรัฐบาลผู้ที่รักษาการเรื่องนี้คือนายกรัฐมนตรีนี่คือโดยสรุปนะคะคุณผู้ชมที่เราทำให้เห็นกันว่าในรายละเอียดมันยังมีความแตกต่างกันอยู่บ้างในบางประเด็นแต่โดยภาพรวมแล้วนะคะทั้ง3ฉบับนี้ให้ความสำคัญกับการยกระดับ การสมรสที่เน้นความเท่าเทียมทางเพศเหมือนกันเลยค่ะคุณผู้ชมดังนั้นนะคะก็มีความคาดหวังค่ะว่ากฎหมายฉบับนี้ จะเป็นความหวังสำคัญของกลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศด้วยนะคะซึ่งบรรยากาศในสภานะคะวันนี้คุณรุ่งโรจน์สมบูรณ์เก่าก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะที่มาจากสภาด้วยมีการเตรียมความพร้อมกันก่อนที่จะเข้าไปลุ้นการพูดคุยเรื่องนี้ในสภานะคะคุณรุ่งโรจน์คะ คุณรุ่งโรจน์เชิญค่ะ
ครับคุณบุษรินโดยตัวแทนผู้ที่จะมาชี้แจงร่างพรบสมรสเท่าเทียมฉบับประชาชน3คนที่ว่ามาก็จะประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญเรื่องของความหลากหลายทางเพศนะครับรวมถึงนักต่อสู้เพื่อความหลากหลายความเท่าเทียมทางเพศและรวมไปถึงนักกฎหมายด้วยนะครับที่จะขึ้นมาชี้แจงในช่วงบ่ายโมงวันนี้นะครับซึ่งขณะนี้ก็กำลังเตรียมตัวกันอยู่เพื่อที่จะชี้แจงต่อรัฐสภาซึ่งจะถือว่าเป็นวาระแรกของสมรสเท่าเทียมนะครับซึ่งตลอดช่วงเช้าที่ผมได้ไปติดตามการเดินทางของภาคประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแทนผู้ที่จะชี้แจงต่อสภารวมไปถึงคนที่มาให้กำลังใจ 20 กว่าคนซึ่งเป็นเครือข่ายของผู้มีความหลากหลายทางเพศนะครับหลายคนบอกว่าตื่นเต้นมากๆนะครับที่จะเข้าไปสู่สภาแล้วก็ชี้แจงกันในวาระแรกในวันนี้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมานะครับอาจจะมีการสื่อสารมีการขึ้นเวทีปราศัยกันในพื้นที่สาธารณะหรือว่าจะเป็นในบนเวทีการชุมนุมต่างๆแต่นี่จะถือเป็นครั้งแรกนะครับที่ กฎหมายจากภาคประชาชนที่มีการร่วมลงชื่อกันอย่างน้อยเนี่ย 360,000 รายชื่อด้วยกันเนี่ยจะถูกนำมาชี้แจงในสภาในระหว่างที่ยังมีสสอยู่ด้านในไปจนถึงประชาชนทั่วประเทศที่ติดตามอยู่ทางช่องทางของรัฐสภาให้ได้ชมกันนะครับเพื่อที่จะได้รู้นะครับว่าหลักการต่างๆความหมายความจำเป็นของสมรสเท่าเทียมนั้นมีความจำเป็นและสำคัญอย่างไรต่อประชาชนนะครับรวมไปถึงในส่วนของคุณอัญชุมาพรนะครับซึ่งจะเป็นหนึ่งในผู้ที่เข้าไปชี้แจงในส่วนของภาคประชาชนวันนี้เองก็บอกนะครับว่านี่ถือเป็นการเดินทางอีกครั้งสำคัญครับของกฎหมายสมรสเท่าเทียมทั้งในฉบับของภาคประชาชนไปจนถึงฉบับอื่นๆที่จะมีการร่วมนำมาชี้แจงกันในวันนี้ซึ่งมีทิศทางที่ดีนะครับเพราะว่าเป็นในเรื่องของการที่จะให้การก่อสร้างคู่ชีวิตหรือว่าการสร้างครอบครัวของคู่ที่เป็นคนรักเพศเดียวกันนั้นสามารถจะมีสิทธิต่างๆเท่ากับคู่สมรสชายหญิงนะครับเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ที่ผ่านมานั้นหลายคู่ครับต้องประสบปัญหาหรือบางคู่นั้นเสียชีวิตไปเลยนะครับจากการที่ไม่สามารถเซ็นอนุญาตให้รักษาพยาบาลแทนกันได้ซึ่งนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะถูกนำมาสะท้อนในการชี้แจงรัฐสภาในช่วงบ่ายนี้ลองไปฟังเสียงจากคุณอัญชุมาพรครับ
ค่ะแน่นอนหลายคนอาจจะเห็นตัวข้อมูลว่ามันมีการเปรียบเทียบร่างทั้ง3ร่างที่จะเข้าไปในวันนี้นะคะเราในฐานะของคนที่ได้รับผลกระทบจากการไม่มีกฎหมายโดยตรงเราก็เลยจะไปสะท้อนเรื่องเล่าว่าถ้าหากว่าไม่ได้คุ้มครองในสิ่งที่เรากังวลไม่ว่าจะเรื่องของการรับรองบุพการีให้อยู่ในตัวกฎหมายเพื่อคุ้มครองให้บุตรและบิดามารดาบุพการีสามารถเป็นครอบครัวหลากหลายเพศได้หรือว่าบทเฉพาะกาลเองก็ตามที่ทำให้กฎหมายอะค่ะ เป็นร่างที่ใช่ใช้ได้จริงแล้วก็ใช้ได้ทันทีมันเกิดขึ้นจริงอันเนี้ยเรื่องเล่าต่างๆวันนี้จะได้ยินในสภาเราอาจจะเคยได้ยินการพูดในสภาแต่เนื้อหากฎหมายแต่จริงๆอะค่ะการต่อสู้และการทำงานของพวกเราอะมันเต็มไปด้วยเรื่องเล่า ความสนุกความเจ็บปวดความเศร้าความหวังเรื่องเล่าเหล่านี้ค่ะมันขับเคลื่อนให้เราเดินทางมาจนถึงวันนี้
ขณะที่สมรสเท่าเทียมฉบับอื่นๆนะครับอย่างเช่นฉบับของพรรคก้าวไกลผู้ชี้แจงก็จะเป็นคุณธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์นะครับสสบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นสสที่เป็นบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศด้วยนะครับและอีกฉบับหนึ่งก็คือฉบับของรัฐบาลก็ผู้ที่จะมาเป็นผู้ชี้แจงก็จะเป็นในส่วนของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็จะถูกชี้แจงต่อสภาในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงวันนี้นะครับและล่าสุดนะครับก็มีรายงานเข้ามาว่าจะมีอีกหนึ่งฉบับนะครับซึ่งก็จะเป็นร่างประมวลแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นะครับซึ่งจะรวมๆแล้ววันนี้จะมี4ฉบับด้วยกันนะครับที่เป็นสมรสเท่าเทียมที่จะได้ชี้แจงต่อรัฐสภาซึ่งก็จะถือว่าเป็นวาระแรกด้วยส่วนบรรยากาศหลังจากนั้นนะครับแล้วก็บรรยากาศของผู้ที่มาร่วมให้กำลังใจในส่วนของการสนับสนุนการขับเคลื่อนพรบสมรสเท่าเทียมจะเป็นอย่างไรนั้นรายการตรงประเด็นนะครับไทย PBS รวมถึงเพจ The Active จะรายงานเข้าไปอย่างต่อเนื่องครับ
คุณรุ่งโรจน์นะคะคุณรุ่งโรจน์ก็ยังคงเกาะติดนะคะจนกว่าที่ผลจะออกมาเราก็จะทราบกันนะคะว่าร่างกฎหมายฉบับนี้จะผ่านสภาหรือไม่ค่ะคุณผู้ชมส่วนร่างกฎหมายอีกฉบับหนึ่งนะคะที่ต้องบอกว่า ต้องจับตากันเหมือนกันก็คือเมื่อวานนี้สภาพิจารณาแล้วก็รับร่างหลักการไปแล้วนะคะก็คือร่างพรบสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยต้องถือว่าเป็น กฎหมายชาติพันธุ์ฉบับแรกๆที่บรรจุผ่านเข้าไปสู่การพิจารณาโดยให้ครม.กลับมาศึกษาอีก60วันนะคะแล้วก็นำร่างกฎหมายที่เหลือรวม5ฉบับเอาไปศึกษาด้วยค่ะเพื่อจะได้เสนอกลับมาสู่สภาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งด้วยลองมาดูรายละเอียดของกฎหมายนี้สักนิดหนึ่งนะคะที่ประชุมสภาเมื่อวานนี้นะคะมีวาระของการพิจารณาร่างพรบสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยซึ่งถือว่าเป็นร่างกฎหมายชาติพันธุ์ฉบับแรกที่ได้รับการบรรจุวาระเข้าสู่การพิจารณาของสภาด้วยนะคะคือร่างกฎหมายฉบับนี้ค่ะคุณผู้ชมเน้นไปที่กลไกโครงสร้างที่กำหนดให้จัดตั้งสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยเพื่อประสานงานเครือข่ายชาติพันธุ์องค์กรต่างๆจัดทำรายงานข้อเสนอที่เกี่ยวกับชนเผ่าพื้นเมืองทั้งการแก้ปัญหาการเข้าถึงสิทธิต่างๆอย่างเท่าเทียมรวมถึงการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิชาติพันธุ์ด้วยนะคะต่อรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะสสส่วนใหญ่ก็สนับสนุนร่างกฎหมายฉบับนี้ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีการพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งโดยสภาก็มีมติรับหลักการร่างกฎหมายฉบับดังกล่าวทั้งที่ได้ให้ครม.นำกลับไปศึกษาอีก60วันภายใต้กรอบการนำร่างกฎหมายที่ใกล้เคียงรวมกัน5ฉบับเสนอเข้าสู่การพิจารณาของสภาพร้อมกันซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีตัวแทนจากคณะรัฐมนตรีอย่างนายมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงช่วยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้รับปากรัฐบาลจะดำเนินตามเงื่อนไขดังกล่าวด้วยนะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมว่าร่างกฎหมายทั้ง 5 ฉบับนั้นประกอบด้วยร่างพรบคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตชาติพันธุ์กระทรวงวัฒนธรรมโดยศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรซึ่งถือเป็นร่างฉบับรัฐบาลนะคะฉบับที่ 2 ก็คือร่างพรบส่งเสริมและคุ้มครองวิถีกลุ่มชาติพันธุ์โดยคณะกรรมาธิการกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มชาติพันธุ์ของสภาผู้แทนราษฎร ฉบับที่ 3 ก็คือร่างพรบคุ้มครองสิทธิและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมือง
ผู้แทนนะครับได้มีการนำเสนอรายชื่อ กรรมาธิการในสัดส่วนของตัวเอง
โดยกลุ่ม P-Move ค่ะ
พวกเรามีความพร้อมนะครับ
ฉบับที่ 4 คือร่างพรบส่งเสริมและคุ้มครองวิถีชาติพันธุ์โดยพรรคก้าวไกลและฉบับที่
จุดยืนของเราที่ต้องการให้เกิดการเดินหน้าต่อไปในการพิจารณากฎหมาย
5 โดยสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทย
ยังไงก็ตามวันนี้พวกเรา
เพื่อนำกลับเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรพร้อมกันในทุกๆฉบับ
มาขอ
ก่อนหน้านี้ค่ะสภาชนเผ่าพื้นเมืองได้แถลงขอบคุณประธานสภาผู้แทนราษฎรและสส ที่ให้การสนับสนุนร่างกฎหมายฉบับนี้และได้ให้ตัวแทนภาคประชาชนที่เสนอกฎหมายได้เข้าชี้แจงด้วยนะคะอย่างไรก็ตามสภาชนเผ่าพื้นเมืองก็ยังคงมีความกังวลค่ะว่าถ้าหากกระบวนการการพิจารณาร่างกฎหมายล่าช้าอาจจะทำให้ประเทศไทยเสียโอกาสขาดหลักประกันเพื่อการปกป้องคุ้มครองวิถีชีวิตชนเผ่าพื้นเมืองทุกกลุ่มชาติพันธุ์จึงพร้อมที่จะเสนอรายชื่อบุคคลที่เชี่ยวชาญและเหมาะสมไปเป็นกรรมาธิการพิจารณาร่างพรบฉบับนี้ในวาระต่อไปค่ะ
ยังไงก็ตามวันนี้พวกเรามาขอยืนยันที่จะให้การดำเนินการในขั้นตอนต่อไป โดยเฉพาะการเสนอรายชื่อ ผู้แทนที่จะไปเป็นกรรมาธิการในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติสภาชนเผ่าเมืองตามที่ประธานในที่ประชุมได้มีการสรุปไว้ในช่วงท้ายของวันที่ 14 ธันวาที่ผ่านมาว่าในสัปดาห์นี้จะมีการ ให้ผู้แทนนะครับได้มีการนำเสนอรายชื่อกรรมาธิการในสัดส่วนของตัวเองนะครับพวกเรามีความพร้อมนะครับก็เป็นการมาแถลงเพื่อแสดงถึงจุดยืนของเราที่ต้องการให้เกิดการเดินหน้าต่อไปในการพิจารณากฎหมายนี้
ในขณะที่นายมานพคีรีภูวดลสสสัดส่วนชาติพันธุ์ก้าวไกลก็บอกนะคะว่าถือเป็นทิศทางที่ดีค่ะที่ตัวแทนรัฐบาลรับปากจะนำร่างกฎหมายทุกฉบับกลับเข้ามาพิจารณาพร้อมกันเพราะแม้กฎหมายทั้ง5ฉบับจะมีรายละเอียดต่างกันแต่ก็ยืนอยู่บนหลักการเดียวกันนะคะก็คือการคุ้มครองสิทธิและส่งเสริมวิถีชีวิตชาติพันธุ์ซึ่งการนำกลับมาพิจารณาพร้อมกันก็จะทำให้กฎหมายที่ออกมานั้นมีความสมบูรณ์ครบถ้วนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ นอกจากการพิจารณากฎหมายของภาคประชาชนที่ผลักดันโดยภาคประชาชนนะคะอย่างน้อยๆ2เรื่องวันนี้ในสภาวันนี้ก็มีการตั้งกระทู้ถามสดด้วยเช่นเดียวกันในประเด็นของนายทักษิณชินวัตรซึ่งวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันที่ครบรอบ120วันของการอยู่บนชั้น14โรงพยาบาลตำรวจของคุณทักษิณชินวัตรด้วยและที่ต้องจับตาไปพร้อมกันก็คือวันนี้ค่ะคุณผู้ชมกมธ.ตำรวจได้เชิญรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมปลัดยุติธรรมรวมถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์มาชี้แจงกรณีของการควบคุมนักโทษที่เข้ารับการรักษาพยาบาลนอกเรือนจำด้วยค่ะ ประเด็นนี้ถูกหยิบยกมาเป็นกระทู้ถามใน
จากท่านรัฐมนตรีให้ ชัดเจนค่ะแก่สังคมไทยในประเด็นนี้ค่ะอนุญาตให้ผู้ต้องขังออกไปรักษาตัวด้านนอกของเรือนจำนะคะก็จะเริ่มจากการที่
ที่ประชุมสภาวันนี้โดยสสก้าวไกลคุณชนทิชาแจ้งเร็ว ได้หยิบยกเรื่องของระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการอนุญาตให้
1 เมื่อผู้ต้องขังมีอาการเจ็บป่วยนะคะ
ผู้ต้องขังออกไปรักษาตัวนอกเรือนจำปี
แพทย์หรือว่าเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เนี่ยจะต้องทำการแจ้งคดี
2559 นะคะ โดยขอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมตอบคำถาม
และทำรายงานส่งไปยังผบ.เรือนจำ โดยจะต้อง มีการแจ้งสาระสำคัญนะคะนอกจากข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆแล้วเนี่ย
ว่าถึงขั้นตอนไหนแล้ว ใครเป็นคนอนุมัติรวมถึงระเบียบใหม่ของกรมราชทัณฑ์เรื่องของการคุมขังนอกเรือนจำที่ถูกตั้งข้อสังเกตนะคะว่า
ก็ยังจะต้องรวมไปถึง อาการเจ็บป่วยอย่างไรเรือนจำมีศักยภาพในการดูแลผู้ต้องขังได้หรือไม่และควรรักษาตัวนอกเรือนจำเป็นที่ใดนะคะอันนี้จะเป็น
ออกมาในช่วงนี้เอื้อให้คุณทักษิณหรือไม่ และระเบียบนี้จะช่วยลดความแออัดนอกเรือนจำได้อย่างไรในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณทวีสอดส่องก็เป็นผู้ชี้แจงประเด็นนี้นะคะ และอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งคือช่วงเช้าวันนี้นะคะคณะกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรก็มีวาระพิจารณาเรื่องร้องเรียนขอให้ตรวจสอบการควบคุมนักโทษที่เข้ารับการรักษาพยาบาล และการพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะโดยมีการเชิญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมปลัดกระทรวงยุติธรรมอธิบดีกรมราชทัณฑ์และนายแพทย์ใหญ่ของโรงพยาบาลตำรวจเข้าไปร่วมประชุมชี้แจงกับคณะกรรมาธิการกมธ.ตำรวจด้วยจึงมีหนังสือเชิญและขอเอกสารจากรัฐมนตรียุติธรรมปลัดยุติธรรมอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก่อนและจะเรียกเข้ามาชี้แจงต่อกมธ.ตำรวจอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะคะ ถ้าหากเชิญแล้วมาชี้แจงแล้วยังไม่มีความชัดเจนก็จะถือว่ากรมราชทัณฑ์นั้นตกเป็นจำเลยของสังคมมีนักโทษอีกหลายคนที่ต้องออกมารักษาตัวและใช้งบของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.แต่เหตุใดนายทักษิณถึงได้สิทธิ์ในการพักชั้น 14 เหนือกว่าคนอื่นในเมื่อใช้งบสปสช.เหมือนกันนี่ก็เป็นคำถามใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนกรณีของระเบียบใหม่ของกรมราชทัณฑ์ค่ะที่ถูกตั้งข้อสังเกตก่อนหน้านี้ว่าอาจจะเอื้อประโยชน์ให้กับคุณทักษิณไม่ต้องเข้าเรือนจำหรือไม่ เรื่องนี้ก็ยังไม่มีการชี้แจงและไม่มีการตอบคำถามจึงยังไม่สามารถไปถึงขั้นตอนของการออกระเบียบใหม่ของกรมราชทัณฑ์ได้นะคะแต่เรื่องนี้ค่ะกมธ.ตำรวจเองก็จะต้องตั้งคำถามที่สภาโดยเริ่มจากการตั้งกระทู้ถามสดต่อนายกรัฐมนตรีมีความเร่งรีบอะไรถึงต้องออกระเบียบดังกล่าวเพื่อรองรับใครหรือไม่ และเมื่อวานนี้นะคะก็ยังมีตัวแทนของเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปท.ค่ะก็เข้าไปยื่นหนังสือถึงนายสมชายแสวงการวุฒิสภาในฐานะของประธานคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภา เพื่อขอตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีออกจากเรือนจำและรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 ใกล้จะครบกำหนด 120 วันนะคะว่าป่วยจริงไหมและเป็นไปตามหลักการสากลด้วยหรือไม่โดยมีกมธ.สิทธิมนุษยชนและกมธ.สาธารณสุขได้รับเรื่องนี้เข้าสู่ระบบของวุฒิสภาแล้วด้วย จึงขอชี้แจงนะคะว่าที่ผ่านมาค่ะ ทางกมธ.เองก็ได้เชิญรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์รองนายแพทย์ใหญ่ของโรงพยาบาลตำรวจและผู้ที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงข้อมูลถึง2ครั้งแล้วนะคะแต่ยังมีบางประเด็นที่เป็นข้อสงสัยโดยอ้างเรื่องของพรบกรมราชทัณฑ์ปี 2560 ด้วยรวมถึงกฎกระทรวงยุติธรรมปี 2563 และความคิดเห็นจากสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ส่วนเรื่องสุขภาพของคุณทักษิณค่ะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้แพทย์ก็ชี้แจงว่ามีโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคความดันโลหิตสูงค่ะโรคเส้นเลือดตีบตันรวมถึงโรคไวรัสตับอักเสบบีด้วยซึ่งถ้าดูจากภาพในทางสื่อสังคมออนไลน์ก็คิดว่าน่าจะเป็นโรคไวรัสตับอักเสบบีค่ะ
จะครบ 120 วันที่ กรมราชทัณฑ์นำตัวคุณทักษิณชินวัตรออกมารักษาตัวนอกเรือนจำโดยอ้างอาการป่วย นะครับเป็น 120 วันที่ทักษิณชินวัตรไม่ได้อยู่ในเรือนจำเลย พวกเราเครือข่ายนักศึกษาประชาชนเลย เข้ามายื่นหนังสือให้ประธานกรรมาธิการวุฒิสภากรรมาธิการด้านสิทธิมนุษยชนและก็ประธานกรรมาธิการสาธารณสุข ได้เข้าไปตรวจสอบ ที่โรงพยาบาลตำรวจว่า 1. คุณทักษิณชินวัตรนอนรักษาตัวอยู่ที่นั่นด้วยอาการป่วยหนักขนาดไหน 2. ให้ไปตรวจสอบว่าการนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นเป็นไปตามหลักสากลหรือไม่ นะครับเพราะว่าสังคมสงสัยมา 120 วัน กรณีที่คุณทักษิณอ้างสิทธิ์ในการป่วย นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลตำรวจ ไม่ว่าจะเป็นกรมราชทัณฑ์หรือแม้แต่กระทรวงยุติธรรมไม่มีหน่วยงานไหนมาอธิบายสร้างความเข้าใจให้กับสังคมได้ เราจึงมายื่นหนังสือให้กรรมาธิการ2กรรมาธิการได้เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน ได้สร้างความกระจ่างให้กับสังคมเพื่อดำรงไว้ซึ่ง ความยุติธรรมและกระบวนการยุติธรรม
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมนายวิญญัติชาติมนตรีทนายประจำตัวของคุณทักษิณชินวัตรก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook นะคะใจความสำคัญตอนหนึ่งก็คือถ้ามีการเรียกร้องให้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลในฐานะของผู้ป่วยของคุณทักษิณโดยไม่ได้รับการยินยอมด้วยการอ้างข่าวลือให้ร้ายว่าไม่ได้ป่วยจริง ไม่อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจหรือเป็นอภิสิทธิชนก็จะถือว่าเข้าข่ายการกระทำความผิดเข้าข่ายการละเมิดสิทธิ์ของผู้ป่วยและสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงก็จำเป็นต้องใช้สิทธิ์ในการดำเนินคดีด้วยนะคะ ส่วนข้อสังเกตค่ะจากเรื่องของการออกมารักษาตัวนอกเรือนจำของคุณทักษิณครบ 120 วันแล้วก็มีอีกข้อสังเกตหนึ่งก่อนหน้านี้คือค่ารักษาพยาบาลที่อยู่ในห้อง VVIP ชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจว่าเป็นความรับผิดชอบของใครกันแน่นะคะ คนแรกค่ะที่ออกมาตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้ก็คือคุณสมชัยศรีสุทธิยากรตั้งข้อสังเกตตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเรียกร้องให้กมธ.ติดตามงบประมาณเชิญผู้บริหารของโรงพยาบาลตำรวจมาพบกับกรรมาธิการเพื่อตอบหลายๆคำถามรวมถึงห้องพักคนไข้ VVIP ชั้น 14 ที่ใช้งบประมาณก่อสร้างตกแต่งไปเท่าไหร่ระเบียบการเข้าใช้และการคิดค่าบริการวันละเท่าไหร่ ในรอบ 2 ปีที่ผ่านมาให้บริการผู้ป่วยไปแล้วกี่คนเป็นผู้ป่วยจากราชทัณฑ์กี่คนและตั้งแต่คุณทักษิณมาพักรักษาตัวอยู่ในฐานะของคนไข้จ่ายค่ารักษาพยาบาลไปแล้วเท่าไหร่ด้วยนะคะ แต่คำถามเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมล่าสุดยังถือว่าไม่มีความชัดเจนประเด็นนี้แต่พบข้อมูลนะคะว่าแนวทางการปฏิบัติงานด้านการบริหารสุขภาพของผู้ต้องขังในเรือนจำสามารถใช้สิทธิ์เดิมที่มีอยู่ได้แต่ส่วนใหญ่เมื่อถูกคุมขังหลายสิทธิ์ก็จะถูกตัดไปด้วยค่ะส่วนใหญ่ก็จะต้องมาใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพแทนซึ่งก็สอดคล้องกับข้อมูลของนายแพทย์เจเด็จธรรมทัศน์อารีซึ่งเป็นเลขาธิการสปสช. ที่ให้ข้อมูลกับเราด้วยนะคะ
ส่วนใหญ่ก็คือต้องเรียนว่าคนที่เป็นผู้ต้องขังเนี่ยไม่ว่าท่านจะมีสิทธิ์อะไรเนี่ยอย่างเช่นสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการท่านมีเป็นผู้ต้องขังส่วนใหญ่ท่านก็จะมักจะไม่มีสิทธิ์ตรงนั้นแล้วเมื่อเข้าไปเป็นผู้ต้องขังหรือว่าสิทธิประกันสังคมหากท่านไม่ได้ทำงานในระยะเวลาหนึ่งท่านก็จะ ไม่สามารถใช้สิทธิประกันสังคมได้ถ้าหากท่านไม่ได้ส่งเงินต่อหลักสำคัญเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ที่อยู่เป็นผู้ต้องขังเนี่ยจะใช้สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ดังนั้น สิทธิประโยชน์ต่างๆก็เป็นเหมือนคนปกติตอนนี้ก็จะมีหน่วยบริการในระบบของเราส่วนใหญ่ก็เป็นสังกัดกระทรวงสาธารณสุขมีบางแห่งเหมือนกันที่เป็นเอกชนก็มีที่เข้าไปดูแลผู้ต้องขังให้เราโดยสปช.เราก็จัดงบประมาณให้กับหน่วยบริการต่างๆเหล่านี้แต่ถ้าหากเจ็บป่วยจำเป็นต้องได้รับการดูแลต้องส่งต่อก็ต้องเป็นตามวินิจฉัยของแพทย์นะครับดังนั้นเราก็ตามไปดูแลต่อนะครับผม
ย้ำนะคะคุณผู้ชมว่าสิ่งที่เลขาสปสช.ระบุนั่นคือหลักเกณฑ์ปกติทั่วไปของนักโทษไม่ได้พูดถึงกรณีเฉพาะของคุณทักษิณชินวัตรก็คือถ้าออกไปรักษาตัวนอกเรือนจำสปสช.จะตามไปดูแลเรื่องของค่าใช้จ่ายให้ตามสิทธิ์ด้วยนะคะแล้วก็มีอีกข้อมูลหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นข้อมูลล่าสุดจากคุณสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีในฐานะกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมนะคะว่าเฉพาะเดือนนี้มีนักโทษที่พักรักษาตัวในโรงพยาบาลมากกว่า30วันเกือบ150คนและอยู่กินใน120วันมีหลายคนค่ะส่วนคุณทักษิณจะต้องอยู่กินเกิน120วันหรือไม่ก็เป็นเรื่องของแพทย์และอำนาจของผู้บัญชาการเรือนจำอธิบดีไปจนถึงรัฐมนตรีด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้คือตรงประเด็นในวันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ตามช่องทางด้านล่างนี้นอกจากนี้ยังมีช่องทางออนไลน์ผ่านทางเพจ The Active ด้วยวันนี้ดิฉันบุษรินทร์ยิ่งเกียรติกุลลาคุณผู้ชมไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ